วัสดีครับผม JUMBOH GUITAR FIRE แล้วกันนะครับอ่าเดี๋ยวมารีวิว ความพิเศษของเจ้าตัวนี้นะครับ True Note นะครับ ReVolt Guitar นะครับ ตัวนี้เป็นตัวที่ดีมากๆ แล้วก็เสียงดีมากๆนะครับอ่าอันดับแรกนะครับ เอาแบบคร่าวๆไวๆบ้านๆเลย สีเขียวจะเป็น channel ของ Clean นะครับ แต่ถ้ากดอีกทีจะเป็น Boost นี่เห็นไหมครับ เป็น Boost นี่ก็จะเป็นหลอดจะเป็น สถานะสีแดงเห็นไหมครับ Boost ก็คือตัวนี้นี่เองนะครับ โอ้โห ดีมากเห็นไหมครับ เนี่ย ต่อมาเป็น rhythm นะครับ ก็เป็นเสียงแบบ crunch ๆหน่อยนะครับ ก็นี่เลยครับ Bleed Crunch นะครับ อ่า พอกดอีกทีก็เหมือนกัน จะเป็น boost ก็คือเพิ่ม ยกเลเวลก็เป็นโซโล่ได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นนี่เลยครับ List นะครับ ก็คือโซโล่นะครับ แล้วก็กดอีกทีเป็นสีแดงปุ๊บนี่เห็นไหมครับ ก็จะทำให้เป็นการแบบโซโล่ ยกดังขึ้นมาแล้วแต่เราจะเร่งนะครับตรงนี้นะครับ อ่า นี่เลยครับไม่พอเท่านั้นนะครับ มี send return นะครับ send ก็ส่งออกไปนะครับ return ก็ส่งเข้ามา send ส่งไปไหนก็คือส่งไปพวกอ่าหลังแอมก็จะมีอะไร อี คิว นะครับ แล้วก็พวก modulation แล้วก็ delay reverb นะครับ โดยหลักการทั่วๆไปนะ อันนี้ in เข้ากีตาร์นะครับ แล้วก็ส่ง return เข้ามานะครับ แต่ท่านใดที่จะต่อเสียงแตกไว้หน้าแอมก็คือต่อ สมมุติว่ามีเสียงแตกนะครับ มี distortion หนึ่งตัวอ่ะสมมติ ผมสมมุติตัวนี้แล้วกัน นะครับ คุณก็ต้องต่อกีตาร์เนี่ยเข้ามาที่นี่ก่อน แล้วก็ output มาที่ send ก่อนนะครับ เอ้ย output มาที่ return เอ้ย มาที่ input โอ้นะครับขออภัยขออภัยนะครับ out มาที่ input นะครับ ก็คือต่อหน้าแอมเออจะเป็นการต่อหน้าแอมนะครับ แล้วก็ output นี้นะครับนะ มันจะใช้ cab sim ไม่ได้ ถ้าจะใช้ cab sim เนี่ย ตัวนี้จะต้องเป็นนี่เลย นี่ครับ Balance out ก็คือเป็น เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ นี่เลยครับ ถ้าข้อมูลผิดต้องขออภัยนะครับ แต่เท่าที่ผมลองนะ เอ็กซ์ แอล อาร์ เนี่ยดีมาก เอาไว้ออกแบบไปยังมิกเซอร์ได้เลย มันมี cab sim ตรงไหน มันมี cab sim ตรงนี้ นี่ นี่เลยครับ โอ้โห ให้ให้ดูจะชัด นี่เลยครับ เห็นไหมครับ มี cab sim ดีด้วยนะ ไม่ใช่ไม่ดีนะ ดีด้วยนี่ครับ ตรงนี้ คือปิด cab sim ตรงนี้คือเปิด cab sim แล้วที่สำคัญคือมีหูฟัง มี aux in แกะเพลงได้ด้วยนะครับ มีอะไรเนี่ย four cable ต่างๆนะครับนะ four cable ก็ พวก send return ต่างๆ นั่นแหละครับ อ่านะครับ ประมาณนี้เลยดีมากครับมันก็เหมือนหัวแอมดีๆตัวนึงเลยอ่ะพูดง่ายๆนะครับ คือมันเป็นมันเป็นหัวแอมที่ เรียกว่าเป็นขนาดย่อม หรือเป็นแอมหลอดอย่างเงี้ยดีด้วยครับผมบอกได้เลยว่าโคตรดีอ่ะอ่านจริงนะครับ โคตรดีแล้วเสียงเนี่ย ผมบอกได้เลยเสียงเสียงมันได้เลยนะ เสียงไม่ธรรมดานะครับคือเสียงแบบโหแบบเสียงเสียงแตกครั้นๆเนี่ยก็แบบว่าโอ้โหสะใจเลย นะยิ่งเสียง lead เข้าไปอีกโอ้โหยิ่งแบบดีมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับ ถ้าจะให้ดีกว่านี้นะครับ ถ้าทำ อี คิว แยกมาเป็นตกใครของมันนะผมว่าจะดีมากกว่านี้แต่ยังว่าเนาะมันก็เป็นเหมือนพวกแอม Marshall ทั่วไปก็คืออ่ารุ่นใหญ่ๆอย่างเงี้ยเขาก็มี อี คิว แบบว่ารวมกันอยู่แล้วบางตัวนะอืมประมาณนั้นนะครับนะอันนี้คือคือความเห็นของผมนะ อ่านะครับเนาะ อ่ะก็ถือว่าคุ้มราคาตัวนี้นะครับผมว่าจะลองต่อเล่นอยู่เหมือนกันนะครับต่อ send return แล้วก็เอาพวกเนี่ย เสียงแตก ต่างๆมา loop เข้าดูว่า มันใช้งาน ใช้งานได้จริงแหละเพราะว่าหลายๆคนเอาไปออกงานไปแล้ว นะครับมาก็จะลองจะต่อดูในสไตล์ของผมว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ อ่านะครับก็รีวิวกันประมาณนี้นะครับแบบบ้านๆดิบๆเลย นะครับข้อมูลไหนผิดพลาดอะไรก็เสริมผมได้นะ ต้องขออภัยนะครับผมเนาะผมก็ ลองเท่าที่ผมรู้นะครับประมาณนี้นะครับแต่ถือว่าโอ้โหแบบจบอะตัวนี้จบเลยนะครับดีมากนะครับอ่ะโอเคจัดไปก็อย่าลืมนะครับ ร้าน JUMBOH GUITAR FIRE ซื้อขายแลก turn กีตาร์เอฟเฟกส่งมา set up กันได้นะครับส่งมา set up เสียงไม่ว่าจะเป็นกีตาร์ไม่ว่าจะเป็นเอฟเฟกต่างๆนะครับอ่ะก็ จัดไปครับผมยินดีด้วยครับแล้วก็ขอสอนกีตาร์โปร่งด้วยนะครับ อยากเล่นกีตาร์โปร่งมันๆอยากโซโล่มันๆก็เชิญได้เลยนะครับเข้ากลุ่มเข้าคอร์สสอนกันได้นะครับอ่ะโอเคจัดไปครับ